ยุคนี้ใครๆก็ดังได้นะครับ ถ้าเข้าใจ สี่ ข้อนี้นะครับ ข้อแรกคือคุณต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะว่าเรื่องของการตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาแล้ว ถ้าคุณไม่เรียนรู้นะครับ คุณจะไม่เข้าใจเลยว่าโลกในปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการอะไรนะครับ คนที่เป็นเจ้าของเพลงกังนัมสไตล์ทุกคนจำได้ไหมครับ เขาเคยพูดคำหนึ่งไว้บอกว่า การที่เขาดังขึ้นมา แล้วเขาเรียนรู้ไม่ทันว่าเขาดังจากอะไรเนี่ย เขาเลยสามารถดังได้แค่อัลบั้มเดียว แล้วเขาไม่สามารถสร้างความดังในอัลบั้มที่สองได้ เพราะเขาไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงดัง แต่ผมเนี่ยดังอยู่ในประเทศไทยในสายสุขภาพเนี่ยมา เจ็ด ปีแล้ว ทำไมผมถึงดังได้ เพราะผมรู้ว่าผมดังจากอะไร ดังนั้นคุณต้องเรียนรู้ครับ ถ้าคุณเรียนรู้และเข้าใจ คุณจะสามารถรักษาความดังไว้ได้ แบบที่ดาราส่วนใหญ่ทำไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะดาราเขาใช้หน้าตาใช่ไหม แต่คุณนะมีเทคนิคบางอย่างในการที่ต่อให้คุณอายุมากขึ้น คุณก็ดังมากขึ้นตลอดเวลา ข้อที่สองนะครับ คุณต้องวิ่งไปหาลูกกระตาผู้คนนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าต้องวิ่งไปหาสิ่งนี้ เพราะว่าอะไร เพราะจริงๆแล้วถ้าคุณอยากจะเป็นคนดัง คุณต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้ลูกกระตาคนน่ะอยู่ตรงไหน เมื่อก่อนเนี้ยคนส่วนใหญ่ก็จะดูทีวีใช่ไหม คุณก็ต้องไปอยู่ที่ทีวี แต่ในปัจจุบันคนอยู่ที่ไหนครับ คนอยู่ในมือถือ ดังนั้นถ้าคุณน่ะไม่สามารถโผล่บนหน้าจอมือถือได้ คุณดังไม่ได้ครับ คุณจะโผล่บนหน้าจอมือถือเนี่ยในช่องทางไหน คุณลองไปศึกษาดูว่าคุณชอบแหละ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter ผมไม่ได้บอกว่าสื่อใดดีที่สุด มันขึ้นกับว่าคุณชอบสไตล์การนำเสนอของสื่อใดมากกว่า แล้วคุณก็ไปดังบนแพลตฟอร์มนั้น ข้อที่สามนะครับ คือคุณต้องดังในกลุ่มเฉพาะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วดาราคนที่แบบว่าครองใจตั้งแต่เด็กยันคนแก่ไม่มีครับ แบบพี่เบิร์ดธงชัยไม่มีแล้วนะทุกคน คุณต้องดังในกลุ่มเล็กๆก่อน แล้วให้ฐานแฟนกลุ่มเล็กๆเนี่ยช่วยขยายความดังของคุณเหมือนผมเนี่ย ผมดังด้วยคอนเซปต์ง่ายๆว่านั่งเฉยๆก็ผอมได้ พอผมดังเรื่องนี้ปุ๊บแล้วผมก็แฟนเพจผมเนี่ยเขาก็น่ารักมากเลย เขาก็กระจายความดังผมเนี่ยทำให้ผมมีฐานแฟนทั่วโลกที่เป็นคนไทยทั้งหมด สิบห้า ล้านคน แต่ผมดังจากจุดที่เล็กมากเลยคือนั่งเฉยๆก็ผอมได้ แล้วก็ค่อยกระจายไปดังเรื่องอื่น ข้อที่สี่เรื่องนี้สำคัญมากคือคุณต้องเก่งและเรียนรู้ว่าคุณจะทำยังไงคุณถึงจะแย่งลูกตาคนมาได้ ในขณะนี้สมมุติว่าทุกคนนะว่างงานเหมือนกันเลย ทุกคนจับมือถือพร้อมกันสมมุติ เจ็ดสิบ ล้านคน คุณจะแย่งลูกตาของคน เจ็ดสิบ ล้านคนมาได้ยังไง มีคนบอกไว้ว่า ห้า วินาทีแรกของคลิปวิดีโอ เขาจะนำเสนอยังไง เพราะว่าคนเนี่ยจะตัดสินคุณนะใน ห้า วินาทีแรก ดังนั้นใครก็ตามนะครับ ที่ยังไม่มีความรู้เรื่องนี้ว่า ห้า วินาทีแรกฉันต้องทำอะไรวะ อ่า ถ้าคุณไม่แบบคิดในใจว่าเฮ้ยฉันไม่รู้เลย ต้องคุณต้องไปหาความรู้ เดี๋ยวนี้ความรู้หาได้มากมาย แต่ถ้าคุณจะให้ผมสอนนะ ผมเตรียมสัมมนาไว้สำหรับคุณเลยวันที่ สิบ แปด กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ที่ถึงนี้ผมจะสอนวันเดียว สี่ ชั่วโมงรวดนะครับ ผมจะรวบรวมนะครับเทคนิคประมาณ หนึ่งร้อย เทคนิคที่ช่วยสะกดจิตในตลาดออนไลน์ ถ้าคุณสนใจนะครับสามารถสมัครได้ตอนนี้ที่นั่ง วี ไอ พี เต็มแล้วนะ หก ที่นั่ง วี ไอ พี ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทเต็มแล้วนะครับ แต่ในรอบสดยังมีที่นั่งแถวถัดไปเขาเรียกว่าโซน A โซน A ราคาพิเศษตอนนี้นะครับคือ หกพัน บาทนะครับ และนี่คือราคาที่ดีที่สุด เพราะว่าในสัปดาห์หน้าราคาจะขึ้นไปเป็น หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถทัก inbox กับทีมงานได้ก่อนที่ราคานี้จะหายไปครับ รักทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนเป็นคนที่ดังและก็มาเป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยร่วมกันครับ รักทุกคนแล้วเจอกันในสัมมนาสวัสดีครับ